พ่อแอร์ชอบถ่ายรูป
อืม
เขาก็จะมีความสุขมากไปยืนถ่ายภูเขาถ่ายนกอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเขามีความสุขแล้วเรายิ่งมีความสุขมันแค่เป็นเรื่องเล็กๆเห็นเขายืนยิ้มเขายืนเซลฟี่กันพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเรามีความสุขแล้วมันเป็นความสุขเล็กๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งที่เราเหนื่อยนะคะมันอาจจะเพลียเราแต่พอเรามองไปแล้วเขากลับมาบอกเออขอบคุณนะลูกเออแบบสนุกมากเลยครั้งหน้าแบบเออเราไปทัวร์กันดีไหมหนูจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจังก็ถือว่าก็มีแรงสู้ต่อขายชุดว่ายน้ำต่อไปหาตังค์ต่อไปค่ะ
อืม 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 โอเค เออ เป็นพิธีกรต่อไป
ถูกต้องเราจะไม่หยุดหาตังค์เด็ดขาดค่ะเออครั้งนี้แบบรู้สึกแบบกากันท้าทายอยากไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจองโรงแรมได้ฉันทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยเรียกแท็กซี่ก็ง่ายๆไปถึงอ้าวแท็กซี่ไม่รับ
เออ โอเค เออ เออ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็มีประสบการณ์ที่แบบโอ้ตายละปวดหัวจังเลยด้วยอากาศเปลี่ยนด้วยเราเดินเยอะไปถึงแล้วเรารู้สึกปวดท้องแบบเหมือนนอนตะแคงปุ๊บแล้วรู้สึกเจ็บท้องมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนไปหาหมอเลยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ก็แปลกๆเนาะไม่เคยไปหาหมอที่เมืองนอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอเคค่ะ recap เรื่องทริปของเราหน่อยค่ะ
ก็เป็นทริปครอบครัวค่ะก็ไปกันแบบว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปกับแบบผู้ใหญ่อ่ะสองบ้านอะไรอย่างเงี้ยทั้งครอบครัวเราแล้วก็ครอบครัวแบบสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เป็น
เป็นไงบ้างคะ
feel แบบเป็นทริปแบบผู้สูงอายุนิดนึงพาคุณพ่อคุณแม่เขาแบบว่าเหมือนไปเที่ยวเปิดหูเปิดตากันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่แบบโควิดเนาะมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้เดินทางคือจะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าแบบเหมือนแอร์จะพยายามแบบว่าทำงานแล้วก็พาเขาไปเที่ยวแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออพอ
อืม อืม
มันโควิดมันก็อั้นอะแล้วก็ยังไม่ได้เคยแบบอะไรอะคนนั้นอะไรอะกระซิบอะไรอะอ๋ออ๋ออ๋อบีบอะไรอะเออ
อันนี้บีฟอันนี้บีฟครับบีฟ บีฟสดๆเลย
คือเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราไม่ค่อยได้แบบเหมือนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพอมันอั้นก็เลยอะถ้าอย่างไงก็พาแบบสองครอบครัวแบบไปเที่ยวหน่อยละกัน
เราทิ้งห่างจากช่วงที่ไปเที่ยวกับครอบครัวนี้นานเท่าไหร่คะ
จริงๆเราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบในไทยบ้างอะไรอย่างงี้นะคะจริงๆอ่ะก็ไปหมดนะไปเขาใหญ่เอ่อไปกาญจนบุรีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบเหมือนพยายามเที่ยวกันแต่ว่าก็อยากพาเขาไปดูแบบอากาศหนาวๆหน่อยเนาะเพราะเราก็รู้สึกแบบหูหิวอากาศหนาวๆมากๆเพราะว่าอยู่เมืองไทยช่วงนี้แบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าอืมอืม ร้อนประหลอดแตกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันห่างหายมามานานเหมือนกันก็คือปีละครั้งแอว่าปีนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละส่งท้ายไปค่ะ
ค่ะ การไปเที่ยวครั้งนี้เรามัน fulfill มันเติมพลังเรายังไงบ้างครับพี่แอน
เหนื่อยมากเลยอะ
โอ้ไปเที่ยวไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมหรือยังไง
มันรู้สึกเหนื่อยอ่ะเออแบบด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้ซื้อทัวร์ไปเราไปกันเองเราไปเช่ารถกันเองเราไปแบบว่าเหมือนจองโรงแรมกันเองอยู่กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบเหมือนเราจะต้องจองตั๋วนู่นตั๋วนี่ดูตารางรถขึ้นรถไฟเองดูตั๋วเครื่องบินเองแล้วมันจะมีปัญหาเวลาที่เราแบบไปถึงแอมมีแบบว่าอยู่ดีๆ
อืม อืม อืม
flight cancel ไปถึงสนามบินแล้วปรากฏว่า
อืม
flight ที่เรากำลังจะบิน cancel
อื
เราก็ต้องอุ้ยตาลีตาเหลือกเนาะนอกจากกลัวจะไม่ได้ตังค์คืนแล้วใช่ไหมเพราะเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ต้องไปวิ่งหาแบบสายการบินอื่นว่าที่ไหนที่เราจะสามารถเดินทางต่อได้เพราะเรามาถึงสนามบินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยมากเดินแบบเหมือนแบบเหมือนไปอยู่เมืองนอกทีวันวันนึงมันเดินเยอะอะค่ะเออมันเดินเยอะกว่าเมืองไทยวันนึงเป็นหมื่นเก้าอะไรอย่างเงี้ยเออเดินจนปวดท้องไปหมดเลยอะ
อืม ค่ะ อืม อืม
มีไปหาหมอที่นู่นด้วยนะแบบโอ๊ยแต่ละฉันเดินจนฉันปวดท้องไปหมดเลยอย่างงี้ด้วย
ป่วยด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะมันด้วยอากาศเปลี่ยนด้วยเราเดินเยอะไปถึงแล้วเรารู้สึกปวดท้องแบบเหมือนนอนตะแคงปุ๊บแล้วรู้สึกเจ็บท้องมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนไปหาหมอเลยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่
อืม
ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แปลกๆเนาะไม่เคยไปหาหมอที่เมืองนอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราปรับตัวไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเหมือนปรับตัวไม่ทันเพราะว่าปกติเนี่ยเราเวลาเราไปเที่ยวกับครอบครัวบางทีเราแบบสมมติไปยุโรปเนี่ยหนูก็จะแบบซื้อทัวร์ไปมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะก็จะมีไกด์คอยนำทางให้เราไปนู่นนี่นั่นแต่พอครั้งเนี้ยเราไปเองแล้วเราไปกับผู้สูงอายุมันก็เลยเหมือนเราจะต้องดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยตัวเราเองเราก็รู้สึกแบบอุ้ยแบบเหนื่อยด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยครั้งเนี้ยก็รู้สึกเหนื่อยที่สุดแต่ถ้าจะเป็นเกาหลีฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยไปกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีความชิลกว่านิดนึงค่ะ
อืม ทาง feedback ของผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้างคะครั้งนี้
เขาก็พูดกับแอร์ว่าครั้งหน้าซื้อทัวร์เถอะ <laughs> มันเหนื่อยแล้วก็จริงๆคือแบบมันยากอะค่ะคือแอร์รู้สึกว่าถ้าสมมติไปกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอายุหกสิบกว่าแล้วอะบางทีเรารู้สึกว่าเราจะไปเรียกแท็กซี่แล้วเราก็วิ่งตามแท็กซี่วิ่งนึกออกไหมเราเราจะต้องแบบว่าโบกแท็กซี่เราโบกเสร็จเราขึ้นอ้าวพ่อเรายังเดินอยู่ตรงนู้นวิ่งตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม ค่ะ เออ อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเราซื้อทัวร์มาเนี่ยอ่ะนั่งรถทัวร์เลย
อืม
ลงหน้าปราสาทแล้วเดินเข้าไปดูปราสาทเสร็จปุ๊บครึ่งชั่วโมงอ่ะกลับมาเจอกันตรงนี้กินข้าวปุ๊บอ่ะไกด์เขาก็จะจองห้องอาหารเอาไว้เราไปถึงปุ๊บกินอาหารร่วมกับคนอื่นเขาไอ้ว่ามันง่ายแต่เนี่ยเข้าไปเสร็จปุ๊บเอามากันเท่านี้โต๊ะไม่พอต้องรอโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
อืม อืม อืม
manage แบบทุกๆอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเออทริปนี้เป็นทริปที่แบบลงรูปน้อยมากมันไม่มีเวลาลงรูปถ่ายนะคะแต่มันรู้สึกขี้เกียจแต่งจังเลยอะรูปขี้เกียจจังเลยอะไรมันมันแบบเหนื่อยอะค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ เหนื่อยไปหมดเลย
เหนื่อยไปหมดเลยอะค่ะกว่าจะเก็บของเราย้ายประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยววันนี้เก็บของอีกแล้วย้ายโรงแรม
อืม อืม
กระดุกกระดิกไปอ่ะย้ายโรงแรมตรงนี้อ่ะย้ายประเทศอีกนั่งรถไฟต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกเหนื่อยมากค่ะ
ที่พูดมาเมื่อกี้นี้เหมือนว่าจะมีเรื่องที่แบบให้มันท้าทายจิตใจเราเยอะมากมากกว่าสิ่งที่ดีนะพี่แอร์
คือมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ละกันเป็นการเที่ยวเมืองนอกแบบว่าทำให้เราได้เรียนรู้อะค่ะว่าถ้าสมมติเราเที่ยวกับผู้สูงอายุผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยควรจะแบบไปกับทัวร์เลยมันจะสบายเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เป็นบทเรียนเนาะ
เป็นบทเรียนคือเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบว่าแบบนี้มาก่อนคือปกติอะเวลาเราไปกับแบบ
ค่ะ
ครอบครัวเราไปทัวร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายง่ายไปหมดครั้งนี้แบบรู้สึกแบบกากันท้าทายอยากไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจองโรงแรมได้ฉันทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยเรียกแท็กซี่ก็ง่ายๆไปถึงอ้าวแท็กซี่ไม่รับ
อืม เออ เออ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็มีประสบการณ์ที่แบบโอ้ตายละปวดหัวจังเลย
อ่ะทริปนี้เราไปไหนบ้างคะอะไรยังไงบ้างคะ
ไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะแล้วก็ไปสเปนแล้วโปรตุเกส
อืมไปสามประเทศเลย
ก็ไปให้คุ้มมันก็คือไหนๆก็เสียค่าเครื่องบินไปแล้วไปตรงนั้นแล้วก็พยายามไปเก็บประเทศที่เรายังไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม อืม
อ่าบางคนแบบอย่างคุณแม่เคยไปสวิสแล้วคุณพ่อยังไม่เคยไปอ่ะพาพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือเติมเต็มความรู้สึกให้มันเต็มอิ่ม
ใช่
เต็มอิ่มเรียบร้อย
ใช่พ่อหนูชอบพ่อแอชอบถ่ายรูป
อืม
เขาก็จะมีความสุขมากไปยืนถ่ายภูเขาถ่ายนกอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะ
คุ้มหรือยังคะกับการที่เราหาเงินมาได้เต็มที่แล้วก็ไปใช้ตรงนี้
เอาจริงๆนะมันแบบเหมือนพอเราโตขึ้นนะแอร์ว่าโฟกัสเราเปลี่ยน
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าเราเห็นเขามีความสุขแล้วเรายิ่งมีความสุขมันแค่เป็นเรื่องเล็กๆเห็นเขายืนยิ้มเขายืนเซลฟี่กันพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเรามีความสุขแล้วมันเป็นความสุขเล็กๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งที่เราเหนื่อยนะคะมันอาจจะเพลียเราแต่พอเรามองไปแล้วเขากลับมาบอกเออขอบคุณนะลูกเออแบบสนุกมากเลยครั้งหน้าแบบเออเราไปทัวร์กันดีไหมหนูจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมโอเค
ก็ถือว่าก็มีแรงสู้ต่อก็จะได้แบบว่าขายดอกไม้ต่อไปขายชุดว่ายน้ำต่อไปหาตังค์ต่อไปค่ะ
เออ เป็นพิธีกรต่อไป
ถูกต้องเราจะไม่หยุดหาตังค์เด็ดขาดค่ะเออ
เออ โอเคเคยมีคนหนึ่งนะคะพิธีกรร่วมคุณบุ๊กโกะเขาบอกว่าทำงานงกงกงกแต่ว่าเวลาใช้เงินอย่างงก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 อันนี้เห็นด้วยไหมคะ
อืม แอร์แอร์ว่าพี่บุโกะต้องเก็บกดแน่ๆแอร์ว่าการใช้เงินของเขาอะต้องใช้เงินแบบว่าระเบิดแน่ๆเลยอะแต่แอร์ไม่เป็น
เออ อ่า เออ
แอร์จะไม่ได้แบบว่าถึงกับแบบว่าไม่ไม่ได้ขี้เหนียวนะแต่ว่าเราจะไม่ไม่กล้าจ่ายเยอะขนาดนั้นอะไรคือประหยัดได้เราจะประหยัดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ดีๆหนูก็งก
อืม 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 อืม
นึกออกป้าเวลาเที่ยวอยู่ดีอันนี้ประหยัดอันนี้เดินได้อะแค่เดินไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเอง
เออ
คือเธอมันก็เมื่อยเมื่อยนะเอาจริงๆเรารู้สึกว่าฉันเดินได้ฉันประหยัดค่าเอ่อแท็กซี่ไปได้ประมาณสักแบบห้าเหรียญเจ็ดเหรียญ
<laughs> เออ อ่า
จริงๆมันก็อาจจะแบบไม่กี่ร้อยอะแต่เรารู้สึกว่าฉันเดินได้ปรากฏว่าทางที่เดินอะเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรคือขึ้นเขาจ้ะ
ค่ะ อืม อ่า
แล้วฉันก็เดินอ๋อแต่ละอ๋อหันไปก็คือพ่อแม่ก็คือแบบ
เอา อืมไม่ไหวแล้ว
น่ะควรจะเรียกแท็กซี่นึกออกปะคือบางเรื่องเราก็งกจนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเออเดินไปสักพักอะนี่นี่ผ่านไปกี่เมตรแล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามโอ้พ่อแม่ถาม
เออ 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 อ่า เออพ่อแม่ถาม เออ
แม่ครึ่งทางแล้วไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเออสนุกดีอะแอร์ว่ามันก็คือแต่ว่าบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องกินอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าโหนานๆทีเราจะได้มาแบบกินแบบว่าที่แปลกใหม่ที่สวยๆกินเลยถ้าอย่างนั้นกินเลยใช้ชีวิตเลยแต่บางเรื่องขี้เหนียวเราก็ก็มีมุมขี้เหนียวของเราอยู่เหมือนกันค่ะ
เออ อืม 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 ก็คือว่าการขี้เหนียวของเราก็คือแลกไปด้วยประสบการณ์เนาะพี่แอ
ใช่มันก็แบบเรียนรู้กันไปแต่แอร์รู้เลยว่าพี่บุโกะเหมือนแอร์ตรงที่แบบเวลาเราทำงานเราทำแบบเต็มที่แล้วเวลาเราเที่ยวเราก็อยากจะแบบเหมือนไปไปแบบว่าไปเรียนรู้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยไปไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ